วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ Valor Pass ซีซั่นที่ 36 นะคะ และสิ่งที่อยากได้มากที่สุดในซีซั่นนี้ก็คือท่าเต้นของคิกซี่นั่นเอง และในที่สุดเราก็ได้ท่าเต้นของคิกซี่แล้ว
แล้วคลิปนี้เราก็จะมาโชว์ skin คิกซี่พร้อมกับท่าเต้น เกมนี้กดมากับมูหลาแล้วก็อลิสนะคะ จังหวะนี้เพลงต้องมาแล้วแหละ น่ารักจนไม่อยากจะใช้ skill เลยอะต้นเกมก็เคลียร์เลนกลางของเราเหมือนเดิมนะ แล้วสักพักทีมเราก็ได้ first พอเคลียร์กลางเสร็จก็วิ่งมาเติมเลน carry นะ แล้วก็มี fight ทักทายกันนิดหน่อย เอาละไหมล่ะ จังหวะนี้เจอซิปกลางแม่น้ำ แล้วซิปก็กลิ้งส่งเรากลับบ้านไปเลย แล้วรู้สึกว่าเราจะส่งมาเจอ offlane ตัวตึงนะ เวเลส offlane เราก็ได้ป้อมล่างไปเรียบร้อย ตัดภาพมาที่จังหวะนี้เราพยายามที่จะดันป้อมกลางเขานะ แต่ดูเหมือนว่าคิกแนกจะไม่ยอมอ่ะ ก็เลยกด ulti ขู่ไล่เข้าไปในป้อมเลย skin นี้มันก็จะประมาณว่าโทนสีฟ้าๆนะ ฟ้าๆลุ้งๆอะไรประมาณนี้เวลาเราปา skill อ่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีเสียงวิ่งวิ่งอ้าวแล้วจังหวะนี้แพนด้าโผล่มาไล่เรา สรุปตอนนี้ก็ยังตีป้อมกลางเขาไม่ได้ อ้าวแล้วทีมนั้นก็ได้ Dark Slayer ไปเฉยเลย มัวแต่พยายามจะเอาป้อมกลาง จังหวะนี้ลืมมองอะซิปกิ้งมาจากในพุ่มไม้ แล้วเราก็ตุยไปแบบไม่รู้ตัวอีกแล้ว ต้นเกมนี้ยังไม่ได้ kill ใครสักคนเลยอะมีแต่ถูกส่งกลับบ้าน พอลืมตาดูโลกอีกครั้งแล้วก็พยายามไปเติมไฟเพื่อนนะที่เลนบน นี่ซิป เราจะส่งนายกลับบ้านบ้าง เป็นการชำระแค้น แล้วก็กะที่จะดันเลนบนต่อนะ แต่ว่าทุเลนโผล่มา วิ่งสิครับรออะไร แต่ก็วิ่งหนีไม่ทันนะ ตัดภาพมาที่จังหวะนี้ทีมเราพยายามที่จะตีมังกรกันนะ ช่วยกันลุมมังกร เก็บ object ป่าบ้าง แล้วทีมเราก็ทำสำเร็จ ดูเหมือนเลนล่างเราจะถูกดันนะ ก็เลย warp กลับมาเคลียร์ creep ส่วนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือก็ไปนัวใน fight ข้างบนนู่นเนี่ย ตัดภาพมาที่ตอนค่อนข้างจะกลางเกมเลยละกัน จังหวะนี้พวกเราได้โอกาสดันมาแถวๆหน้าบ้านเขาแล้วว่า อย่างที่เห็น fight นัวๆก็เกิดขึ้น แต่ยังจบป้อมใหญ่ไม่ได้นะเลยหนีกลับมาตี Dark Slayer กันนะ แล้วทีมตรงข้ามก็มาป่วนนะ พยายามที่จะ last Dark ของพวกเรา เพื่อนร่วมทีมก็ออกไปโซนกันไว้ให้อะแล้วในที่สุดทีมเราก็ตี Dark สำเร็จ เพื่อนร่วมทีมก็เลยถอยกลับมาตั้งหลักที่บ้านกันนะตอนนี้ทีมนู้นก็พยายามดันเลนเรามาถึงหน้าบ้านเราแล้วเหมือนกัน พวกเราก็พยายามดันเลนขึ้นไปใหม่ แล้วจังหวะนี้เราก็ถูกส่งกลับบ้านไปอีกแล้วอะไม่เป็นไร อย่างน้อยทีมเราก็ได้โอกาสดันเลนบนขึ้นไปสูงอยู่เหมือนกันน่ะ พอตื่นลืมตาดูโลกอีกครั้งเราก็พยายามมาช่วยเพื่อนดันเลนกลางต่อ รู้สึกว่าเกมนี้มันตึงแฮะ หรือว่ามันตึงเพราะว่าคิกซี่ก็ไม่รู้ดิ แล้วจังหวะนี้เพื่อนร่วมทีมเราก็ตุยไปหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านเองไม่ต้องตามก็ได้นะ แล้วทีมนั้นก็ไม่ฟังกันเลยอะและแพนด้าก็ส่งเรากลับบ้านไปในที่สุด ไฟเมื่อกี้เราตุยกันไปหมดตี้เลยนะ แต่โชคยังดีที่อลิสเกิดมาทัน แต่ว่าเขาก็มาดันป้อมหน้าบ้านเราแล้วอะ โชคดีนะที่ทีมเราก็ทยอยเกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดไฟนัวๆแถวป้อมใหญ่เลย อ้าวแล้วจังหวะนี้เราก็ skill วืดไปหนึ่งที โชคดีที่เพื่อนเก็บ kill ไปได้ มา ถึงเวลาที่พวกเรามาดันป้อมใหญ่เขาบ้างและ เกมนี้มันจะตึงไปไหนเนี่ย อ้าวแล้วก็ถูกส่งกลับบ้านไปอีกแล้วอะเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้เองอะแต่พวกเรายังจบบ้านเขาไม่ได้นะ ตัดภาพมาที่ตอนนี้ พวกเขาก็ดันคืนเราบ้าง นำทีมโดยซิปอะกิ้งมาแต่ไกลเลย แล้วก็มานัวกันแถวป้อมใหญ่เราอีกแล้ว แล้วไฟนี้ทีมเราก็ชนะไฟนะ ส่งทีมนู้นกลับบ้านกันหมดตี้เลย แล้วโอกาสจบบ้านจริงๆก็มาถึงทีมเราสักที โชคดีที่ creep เราดันสูงด้วยนะ แล้ว creep ทีมเราก็ตีบ้านเขาแตก แล้วเราก็ชนะไปในที่สุด บอกเลยว่าเกมนี้ตึงมาก ตึงยิ่งกว่าโบท็อกใดๆอ่ะ แต่น่าจะน้อยกว่าเวเลสนะ เขาตึงที่สุดในทีมแล้ววะ